สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้เวลาเอามงคลออกจากตู้เย็นแล้วนะครับ 7 วันนั่นนี่ครับผม 7 วันใส่ช่องฟิตเลย ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปดูกัน มันเป็น ก็มีคนแนะนำแหละ เขาใช้ความร้อนกับใช้ความเย็นนี่แหละ เขาบอกเอาเข้าฟิตนะครับ ก็เลยเอาเข้าฟิตลองดู หลายครั้งก็ได้ผลดีอยู่นะ เดี๋ยวมาดูสภาพจะเป็นยังไงครับ ตัวมดตัวแมงที่เขาจัดการกับพระนะครับ อ่ะ ทำคลิปให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้เห็นกัน สักครู่นะครับ นี่เลย มาแล้วครับ ก็เป็นพระผงของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ก็ใส่ในซีลนะครับ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น เพื่อไม่ให้กลิ่นเขาออกนะ กลิ่นอาหาร กลิ่นอะไรพวกนี้ออกนะครับ ดูเขาจะเป็นยังไง ช่องฟิตครับ เย็นจัดเลยแหละ มาดูครับนี่นะ ช่องฟิตครับ ช่องฟิต ช่องฟิต นี่ครับ คราบมันเยอะครับ ตัวใสๆอะครับ ตัวใสๆที่เคยทำให้ดูอะเนาะ ตัวใสๆครับ ตัวใสๆ ตัวใสๆ เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ มันจะเป็นประการใด ลองดู ลองดู อย่างอันนี้ก็เป็นเนื้อผงก่อน 15 นะครับ ทุกคนครับ ก่อน 15 ก่อน 15 ยังไม่มียันต์นะครับ ยังเป็นหลังแบบ นี่ครับ ก่อนข้าวเหนียวสุกครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ มีไหมเอ่ย ยังเล็ดลอด น่าจะไม่เหลือแล้วละมั้งผมว่า แต่ว่าถ้าปล่อยนานไปก็ไม่แน่อีกแหละ มันเป็นไข่ ไข่ นี่ครับ น่าจะหาย ภาวนาให้หมดนะครับ ภาวนาให้หมดว่าเป็นปัญหาพอสมควรนะครับ ที่เข้าไปแทะไปจัดการอาหาร เขาจะใช้เป็นที่อยู่อาศัยเลยแหละ เจาะเข้าไปเป็นรูเป็นโพรงเข้าไปนะครับ บางทีมันนิ่งเรามองก็ไม่เห็นนะครับ ต้องขยับหน่อยๆแล้วเขาถึงจะเคลื่อนไหวให้เราเห็นเพราะมันตัวเล็กมาก บางทีเราก็มองไม่เห็น โดยเฉพาะที่เขาวางไข่ไว้นี่ ต้องผ่านกาลเวลานะครับ บางทีเราเก็บไว้ให้อย่างดีแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ พอไปดูอีกทีมีอีกนะครับ แสดงว่าเขาไปวางไข่ไว้ นี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไฟส่องเข้ามาอีก อันนี้ตัวอย่างอันนี้เป็นพิมพ์หลังแบบครับ พิมพ์หลังแบบ อันนี้หลังเรียบนะครับเดี๋ยวส่องหลังเรียบดู จัดการเข้าช่องฟิตเลยนะครับ ใครที่อยากจะลองเอาไปดูปฏิบัติตามก็ลองดูนะครับ ก็ได้ผลดีอยู่ นี่ครับ อันนี้เม็ดอะไรไม่รู้นี่ เม็ดมวลสารครับ นี่ครับ ดูอื่นๆลองดู เยอะอยู่ครับนี่วันนี้ นี่ครับออกมาทั้งหมดเลยผมเอาไปแช่ เดี๋ยวมันคัดอีกเจออีกก็จัดการแบบนี้อีกทีนะจัดแบบนี้อีก ครับถือโอกาสส่องเนื้อไปด้วยนะทุกคนนะครับ ถือโอกาสส่องเนื้อไปด้วยซูมเลยดีกว่า ซูมเลยดีกว่าครับนี่ อันนี้สภาพเขาก็อยู่ทับๆกันนะครับ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนก็ มันก็จะมีลักษณะร่องรอยการทับเป็นมวลสารอย่างนี้ของดีนะครับของดีครับ ช่วงตั้งแต่ 2508 เลยนะเนี่ย ว่ากันว่าเขาเป็นพระอีกชุดหนึ่งที่สร้างนอกวัดนะ ว่ากันว่าที่สร้างนอกวัดนะครับนี่นะมาขอเมตตาหลวงปู่สร้างนอกวัดนะครับนี่ครับแต่ก็มีพิมพ์บางพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ของทางวัดละหารไร่อยู่นะเช่นพิมพ์หน้านางนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ก็มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะทุกคนนะการขอพิมพ์การขอเมตตาบารมีหลวงปู่ไปสร้างวัดวาอาราม อันนี้ก็เป็นพิมพ์บล็อกไม้นะครับนี่เป็นเนื้อเป็นบล็อกไหลหลุมด้วยเดี๋ยวเอามาดูแกะมาดู ผมก็แยกเอาไว้อยู่แยกพิมพ์เอาไว้อยู่นะครับวันนี้เอาทำคลิปนี้มาให้ทุกคนได้เห็นภาพนี่ครับ ฆ่าเอาไปจัดการกับตัวกินมดกินแมงครับนี่นะ นี่ครับ เป็นพระที่สร้างนอกวัดครับ สร้างนอกวัดครับ วัดมีไม่ใช่น้อยนะครับ แถวบ้านเพแถวระยองมีหมดแล้วครับอำเภอแกลงมีหมดครับ เอา อันนี้ก็จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือ นะ แบบนี้ไม่มีโรงงานไม่ทำแน่ๆนะครับเขาไม่ทำพระเขาทำเขาต้องทำให้สวยอะนะ เขาต้องทำให้สวยไปเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มี15ตอนนี้ก็ลามมาถึงบล็อกยุคต้นแล้วนะครับก็ว่ากันไปนะอันตรายอันตราย โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะทิ้งไว้อีกสัก7วัน นะ ก็จะทิ้งไว้อีกสัก7วันดูว่าเขา จะเป็นอย่างไรอีกก่อนที่จะเก็บนะครับ ก็ภาวนาเขาให้หมดไปซะ นี่ครับสภาพ นี่บล็อกไม้นะครับบล็อกไม้นี่ครับ ดูง่ายนะครับบล็อกไม้ บล็อกไม้ครับบล็อกไม้ อันนี้เป็นหลังสมเด็จนะ หลังสมเด็จ ดูอีกสักหน่อยสิ วันนี้นำบรรยากาศของการ เอามงคลพระผงหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเป็นพิมพ์ขุนแผน วาระช่วงประมาณ 2508 นะ ที่มีบล็อกมงบล็อกไม้มานี่ครับบล็อกหินนิโกนตัวนี้นะครับ พิมพ์ยังไม่สวยครับ นี่ครับ อันนี้เห็นปฐวีธาตุมันก็มีต่อไปถึงปี 1314 เห็นอยู่นะครับปฐวีธาตุ นี่ครับ ชัดเจนเลยนะครับไม่มีบอลทองไม่มีทองครับ ของดีนะ แล้วก็มันจะมีตัวเป็นทองเดี๋ยวเอาให้ดู ตอนแรกผมก็ว่ามันเป็น ลูกปัดลูกอมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอจะเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดู อยู่ถุงไหน อยู่ถุงไหนเอ่ย เขาเป็นปฐวีธาตุนะครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวซูมให้เห็นครับปฐวีธาตุ นี่ครับ เอามาเป็นมงคลของวิเศษนะครับของหลวงปู่ท่าน ไหนเนาะเดี๋ยวเด้อ น่าจะเห็นอยู่ไหนนะแวบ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 อยู่นะครับ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอยังไม่เจอ นี่ไงครับเจอแล้วครับ นี่เลยนะครับตอนแรกก็ไปเห็นองค์ เหล่านี้นะครับที่เขาลงบอลทองอะนะ เราก็นึกว่ามันเป็นเม็ดลูกอมเป็นเม็ดแร่เม็ดอะไรนี่ครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็บอกให้เห็นนี่ครับ เนี่ยสภาพแบบนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยพวกเนี้ยตายเต็มไปหมดเลยเนี่ย ก็ฟันธงบอกให้เราทราบว่าเขาเป็นปฐวีธาตุคือแบบนี้นะครับ เป็นของดีเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมวลสารอีกหนึ่งวิธีการสร้างของพระหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ น่าจะสร้างในวัดนอกวัดก็ล้วนแล้วแต่สุดยอดทั้งนั้นนะครับ ผ่านอธิษฐานจิตของหลวงปู่ก็สุดยอดแล้วนะครับ เอานะ วันนี้ครับบรรยากาศอย่างนี้มาให้ทุกท่านได้เห็นกัน จัดการมาเป็น 7 วันเลยนะนี่ครับ อยู่ในช่องฟิต วันนี้ก็ถือโอกาสเอาออกมา แล้วก็จะรออีกสักหน่อย แล้วก็จะหาที่เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ในถุงพวกนี้นะ มีคราบไอความเย็นอยู่ พวกนี้หลังแบบครับ พวกนี้หลังแบบ หรือเป็นพวกนี้ ใครจะลองเอาไปปฏิบัติลองใช้ดูก็ลองดูนะ ร้อนก็เคยทำแล้วนะ เอาไปใส่ตากแดดนะครับ ใส่ในซีนนี่แหละ เอาไปตากแดดร้อนๆนะครับ บนหลังคาบนสังกะสีก็เคยทำทุกรูปแบบแหละเนาะ เพราะว่ากลัวครับ เสียหายเนี่ยว่าแย่เลย เนื้อพระเสียหาย เอา โอเคนะครับผม วันนี้นะ ไม่ได้ทำคลิปก็ทำคลิปสัพเพเหระนี้มาบ้างนะครับ ถือว่าเป็นการทักทายกันไปในตัว โอเคครับ นี่บล็อกไม้ครับ นี่บล็อกไม้ บล็อกเทวดาก็มีครับ ไหลหลุม แต่สุดยอดคือตัวนี้ครับนี่ อ่ะ เอาไว้ดูครับ เก็บเอาไว้ดู นี่ครับ ปฐวีธาตุครับ ลงบอลนะ อันนี้บล็อกไม้ครับ อันนี้บล็อกพิมพ์กลางนะ พิมพ์กลางนะครับ เป็นบล็อกโบราณนะครับ ยังไม่เท่า 15 นะครับ 15 จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง พวกนี้หลังแบบครับ หลังแบบ ก็เห็นก็มีนะครับ นี่หลังแบบ แบบนี้ครับ มวลสารแน่นๆครับ โรงงานเขาไม่ทำมาแน่ๆนะครับ โรงงานเนี่ย เอา ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบพระคุณมากมายครับ สะออนอุดร TV ครับ สวัสดีครับ